นายธนัชชัยทวีป นายอำเภอสว่างวีระวงศ์เป็นประธานเปิดตลาดมูลเมืองที่บริเวณอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางวัชริยาตรีภพเกษตรอำเภอสว่างวีระวงศ์ตัวแทนจากภาครัฐภาคเอกชน เกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ภายใต้มาตรการป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ พร้อมเดินเยี่ยมชมและอุดหนุนสินค้าเกษตรที่นำมาจำหน่ายภายในตลาด นายธนัชชัยทวีปในอำเภอสว่างวีระวงศ์กล่าวว่า เพื่อเป็นการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปสินค้าเกษตรปลอดภัย และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จึงได้จัดหาสถานที่เปิดตลาด เพื่อให้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยภายในตลาดจะมีสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ รวมทั้งสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรในพื้นที่ มาวางจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อหลากหลาย สำหรับตลาดมูลเมือง อำเภอสว่างวีระวงศ์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ประชาชนที่เดินทางมาเลือกซื้อสินค้า ยังสามารถขึ้นไปกราบสักการะอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทั้งนี้อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นดินแดนที่เป็นชาติกำเนิด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโร ซึ่งชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ให้การยกย่องเชิดชูเกียรติ นับถือเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจชาวบ้าน และนำพระนามสมเด็จของท่านมาตั้งชื่อเป็นอำเภอสว่างวีระวงศ์สืบต่อมา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีและใกล้เคียงครับ วันนี้เรามาเปิดตลาดมูลเมือง สว่างวีระวงศ์ตรงหน้าอนุสาวรีย์ตรงสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราเลยครับ เป็นตลาดที่เราเปิดเพื่อให้เป็นตลาดเกษตรกร สู้ภัยโควิดครับ เราต้องเข้มแข็งและก็แข็งแรงไปด้วยกันครับ เราเปิดตลาดแห่งนี้เพื่อขายสินค้าผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาจากอุบลราชธานีจะผ่านไปสิรินธรจะผ่านไปช่องเม็กครับ ซ้ายมือจะเห็นร้านค้าของเราที่นี่ เราเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นการเริ่มเปิดการขายนะครับ เราชื่อว่าตลาดมูลเมืองสว่างวีระวงศ์ครับ เราดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยกันลดอัตราการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ซึ่งเข้ามาสู่พี่น้องประชาชนในห่วงนี้ ก็ขอเรียนยืนยันว่าในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ของเรานั้น มีความพร้อมพี่น้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี แม้ว่าจะมีพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้ามารับการรักษาตัว แต่เราก็สามารถที่จะรักษาตัวให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องที่เดินทางมาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ พี่น้องครับมาตรงนี้มาซื้อสินค้ามาซื้อได้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เราเปิดขายตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นนะครับ มาแวะซื้อสินค้าท่านก็สามารถที่จะเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ก็คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ของพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ